สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับส่องหุ้นเด็ดกับASL ผมสุเชษฐ์ สุขแท้นะครับ 10:35 น.นะครับขอแชร์งาน research ก่อนนะครับขอดูตลาดก่อนแล้วกัน นะครับในแง่ของตัวตลาดนั้น มีการแกว่งตัวในหลายประเทศนะครับวันนี้เนี่ยเนื่องจากวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ทาง ตลาดในสหรัฐอเมริกาที่ลงมา527จุดเนี่ยนะครับได้แจกลงไป20จุดนะครับแล้วก็ตัวตลาดหุ้นวันนี้ในออสเตรเลียปิดนะครับ ในญี่ปุ่นบวกมา205จุดครับเกาหลีบวก11จุดในไต้หวันบวก121จุดฮ่องกงปิด นะครับในขณะที่เซี่ยงไฮ้ลบไป13จุดนะครับกัวลาลัมเปอร์ บวกไป7นะครับในสเตทตามสิงคโปร์ปิดนะครับฟิลิปปินส์ปิดจาการ์ตาปิดนะครับ ในเวียดนามบวกไป9จุดสาเหตุที่ปิดเป็นเพราะว่า Good Friday ของทางสหรัฐอเมริกากับทางยุโรปนะครับเดี๋ยวบ่ายๆเนี่ยในยุโรปก็จะเป็นลักษณะการปิดเพราะนั้นตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ย จะมีลักษณะของการแกว่งตัวช่วงแคบนะครับในลักษณะของการแกว่งตัวช่วงแคบเนี่ย เนื่องจากเป็นวันศุกร์ด้วยนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ย สิ่งที่น่ากังวลใจอย่างหนึ่งก็คือกังวลใจในแง่ของตัวทองนะครับ Gold Spot นั้นเป็นลักษณะของการแกว่งตัวจากระดับราคา 3,300 ประมาณ 45 เหรียญนะลงมาเหลือ 3,326 เหรียญนะก็ระมัดระวังครับให้เพิ่มความระมัดระวังขณะนี้เนี่ย ตัวการ ที่จะไปคุยกับทางสหรัฐอเมริกาในหลายๆประเทศเนี่ยก็เป็นลักษณะ มีมาตรการมีการวางแผนมากขึ้นเมื่อวานนี้ยุโรปนั้นในแง่ของตัวแดกเองลงไป105จุดนะครับฝรั่งเศสลงไป44ในขณะที่อิตาลีนั้นลบไป87ในขณะที่ตัวลอนดอนนั้นบวกเพียงแค่ 0.06 ครับตลาดแคบมากนะครับไปดูตลาดกันอีกทีหนึ่ง ในแง่ของตัวนี้ฮะ TUT 5 นะดูการเคลื่อนตัวของราคาหุ้นในหมวดต่างๆดูนะฮะว่าจะสามารถขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนโอเคขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ ตัวของ การแชร์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะได้ไหม นี่นะครับขออนุญาตนะครับ โอเค ปึ๊บโอเคครับ TUT5 ไปดูกราฟหุ้นกันฮะ นะกราฟหุ้น นะกราฟหุ้นนั้นวันนี้ในกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์ลงมาก่อนเลยนะครับแบงก์กรุงเทพนะครับแบงก์เทพไปหาจุดรับกันนะเพื่อนนักลงทุนครับ ถ้าดูรายการอยู่เนี่ยเนื่องจากแบงก์ประกาศผลการงานออกมาแล้วดีนะครับพอใช้อ่ะนะฮะแต่เนื่องจาก ข่าวทุกอย่างจบแล้ว144 บาทจุดรับที่สำคัญเนี่ยนะครับจะมีที่ระดับราคา137 บาท140 บาทนะครับแล้ว130 บาทในตัวแบงก์กรุงเทพนะครับ K-Bank นะครับ K-Bank อ่อนตัวลงมาเช่นเดียวกันนะครับอ่อนตัวลงมาขณะนี้ยืนปิดอยู่ที่ราคาไม่ยืนเทรดอยู่ที่ราคา148 บาท 50 ตังค์145 บาทจุดรับอยากรับแบงก์กสิกรไทย145 บาทนะครับถ้าอยากซื้อเพิ่ม145 บาท140 บาทครับ ตัวไทยพาณิชย์115 บาทนะครับ115 บาทจุดรับที่สำคัญจุดโลนะครับอยู่ที่ประมาณ111 บาท110 บาทนะครับ ตัวกรุงไทยนะดูกรุงไทยก่อนนะครับกรุงไทย จุดรับที่สำคัญ21 บาท 40จุดรับที่สำคัญ20 บาท 50 สตางค์ครับ ทิสโก้นะฮะทิสโก้นี่ขึ้นมา101เลยนะฮะ101 บาท สูงสุดของทิสโก้นั้นเคยทำไว้103 บาทนะครับ TTB ครับ เป็นแบงก์อีกแบงก์หนึ่งเป็นแบงก์เล็กนะจุดรับที่สำคัญรอบาท90 บาท 90นะฮะบาท 90 ตังค์โอเคครับเช้านี้เองหุ้น ผมกำลังเรียนว่ากลุ่มแบงก์นั้นเป็นลักษณะของการอ่อนตัวทั้งหมดนะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวทั้งหมดเพราะนั้น จะต้องมีพอเงินออกจากแบงก์แล้วแม้ว่าจะวันนี้เนี่ย พรุ่งนี้คืนนี้ ในยุโรปในอเมริกาจะไม่มีการเทรดเพราะนั้นข่าวในวันจันทร์จะไม่มีก็ตามเนี่ยนะแต่ ตลาดเนื่องจากเป็นวันศุกร์แล้วความไม่แน่ใจเสถียรภาพกองทุนต่างๆขายเนี่ยนะไปหาจุดรับหุ้นกันแต่อย่างไรก็ตามกลุ่มของราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันมีการไม่ยอมรับในแง่ของกำลังการผลิตในหลายประเทศนะก็เลยทำให้ตัวพี่เทพ วันนี้พี่เทพมาที่ระดับราคา105 บาท 50 ตังค์จุดต้าน110 บาทนะจุดต้าน110 บาทดูซิว่าจะวิ่งขึ้นถึงหรือเปล่านะฮะ105 บาท 50 ตังค์ จุดเคยทำไฮไว้รอบนี้เนี่ยนะครับในตัวของ107 บาท 50 ตังค์ครับนะฮะตัวต่อไปเป็นเดลต้านะครับเดลต้า ราคาหุ้นเดลต้านั้นมีการขยับแต่ไปยังไปไหนไม่ได้ไกลเลยฮะ ตอนนี้66 บาท 75 ตังค์ผมกลัวว่าจะอยู่ที่ระดับเนี่ยตรงนี้ฮะ67 บาท 70 บาทมากที่สุด70 บาทแต่กลัวไปไม่ถึงถ้าด้วยซ้ำไป70 บาทฮะ70 บาท นะฮะ70 บาทนะฮะมากที่สุด70 บาทนะครับยังไปไหนไม่ได้ ยังมีเรื่องที่จะต้องจดจำ <laughs> ต้องตามอยู่นะครับในเรื่องของอะไรฮะเรื่องของภาษีนะว่าจะเอายังไงฮะ CPO ครับCPO จุดต้านอยู่ที่ระดับ50 บาท52 บาทนะครับ52 บาทเนี่ย52 บาทนะครับ52 บาท52 บาทฮะจุดต้าน52 บาทนะครับ จุดรับล่ะ48 บาทไหม48 บาท เอาตรงนี้แล้วกัน48 บาท48 บาทฮะนะจุดรับ48 บาทปลอดภัยหน่อยจะไปรับ49ก็ใกล้กันไปปตทครับ PTT นะครับราคาน้ำมันโลกขึ้นปตทขยับมากที่สุด32 บาท 50 ตังค์นะครับ ไปฮะ32 บาท 50 ตังค์ CPF 25 บาท 50 ตังค์แล้ว ผมว่ามัน ให้อีก50 ตังค์ฮะ26 บาท ไม่น่าไปไหนได้กราฟครับ GULF ดูกราฟหน่อยแล้วกัน นะครับราคาหุ้น ที่ระดับราคา47 บาท 25 ตังค์ นะครับกับ50 บาท47 บาท 25 ตังค์กับ50 บาทครับAdvance ADVANC เนื่องจากตลาดมันจะเงียบนะฮะเพราะนั้นตลาดในช่วงบ่ายจะเงียบมากกว่านี้นะพอตลาดเงียบแล้วเนี่ยจะส่งผลทำให้ตัวของ ความไม่แน่ใจสำหรับการลงทุนจะเพิ่มมากขึ้นจะมีแรงขายทำกำไรระมัดระวังหน่อยแล้วกัน270 บาทครับยังไงผมว่าปลอดภัยที่270 บาทก่อน TTB บอกไปแล้วนะครับ100 TTB เนี่ยบาท90 ตังค์จะปลอดภัยมากฮะบาท90 ตังค์จะปลอดภัยมากนะครับ VGI หุ้น VGI ผมว่าเป็นหุ้นข่าวที่เล่นเกี่ยวข้องกับ Ratio Bank นะครับว่ารอบ2จะมานะครับแล้วก็เลยดึงกลับขึ้นมาข่าวแรกนั้นรอบแรกเนี่ยไม่ได้รอบแรกที่ได้นั้นก็จะเป็นอะไรฮะเป็นตัวของกราฟ กรุงไทย นะครับแล้วก็กลุ่มของ CP กลุ่ม True นะอีกกลุ่มหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะลืมนะแล้วก็ ส่วนตัวเนี้ย BTS กับ ตัว VGI เนี่ย จะเป็นรอบ2ก็เลยทำราคาขึ้นมาระมัดระวังหน่อยครับแต่เนื่องจากราคาเป็น2 บาทนะครับเป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะ WHA ยังกลับขึ้นไปที่เดิมไม่ได้นะครับยังเป็นลักษณะ2บาท 80 ตังค์2บาท 90 ตังค์อยู่ครับแนวต้านอยู่ที่ระดับ3บาทนะครับแนวต้านอยู่ที่ระดับ3บาท MCOT ไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้ ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ4บาท 90 ตังค์5บาท5บาทนะ5บาทเป็นแนวต้านอยู่ครับ MTC Leasing เนื่องจากผลการงานแบงก์ออกมาฮะตัวนี้คงจะขึ้นมาเล่นเก็งกำไร 45 บาทแนวต้านนะครับ 44 บาท 20 ตังค์ 45 บาทเป็นแนวต้านของตัวหุ้น MTC นะครับ IVL เป็นหุ้นที่ ช่วยตลาดได้ระดับหนึ่งแต่ไปไหนไม่ได้ไกลนะฮะยังคงเป็นลักษณะทรงๆตัวอยู่ ลักษณะ 20 บาทจะเป็นแนวต้านนะครับคุณชอเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ PTTGC นะครับที่ระดับราคาประมาณ 20 บาทจะเป็นแนวต้านที่สำคัญครับไทยออยล์ TOP ราคาน้ำมัน นะฮะในแง่ของ TOP ที่ระดับ 25 บาท นะที่ระดับนี้25 บาทนะครับในแง่ของแนวต้าน นะครับในไทยออยล์ปูนใหญ่SCC นะครับ SCC ราคา 160 บาทครับสูงสุด 170 บาทนะครับใครเจ้าหน้าที่ครับมีคุณชอเข้ามารออยู่มั้งครับ นะโอเคนะครับก็ลองดูครับว่าตลาดนั้นจะเป็นลักษณะอย่างไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวรอดูครับถ้าเกิดคุณจอเข้ามาจะให้คุณจอดูภาพใหญ่ๆของตลาดและดูเทคนิคทั้งหมดของตลาดว่าจะเป็นยังไงแต่อย่างไรก็ตามฝากเตือนเพื่อนนักลงทุนนะบ่ายนี้ทางยุโรปจะไม่เปิดนะครับทางตลาดโดยทั่วไปจะมีปริมาณการซื้อขายบางนะครับเพราะนั้นที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยให้ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะให้ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวรอคุณจอเข้ามาก่อนนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมเอาเล่นตัว เมื่อกี้เราได้ถึงตัวของ ปูนใหญ่ละนะครับ แคลคอม CCET นะครับ6 บาทฮะ5 บาท 45ถึง6 บาทนะ5 บาท 45ถึง6 บาท5 บาท 65เข้าซูมแล้วครับ ไม่มีคนรับมั้งฮะ เดี๋ยวเรียกเจ้าที่ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตจะคุยกับเจ้าหน้าที่สักนิดหนึ่งนะครับ ให้คุณจอเข้ามา ดูตลาดนิดหนึ่งนะครับ แป๊บนะครับ เจ้าที่ครับโอเค คุณชอมาแล้วครับมาแล้วครับ บอกเจ้าที่ไม่ทราบเห็นของคุณจอยังผมก็ย้ำไปนั่นเองนะ CCT นะครับโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าคุณจอเข้าได้แล้วก็ตัดเข้าไปสวัสด์นะเห็น listing แล้วก็เห็นตัวไอ้นั่นแล้วเห็นตัวสวัสด์ สวัสด์เป็นไงเนี่ย แคบครับนะแคบ ราคาสูงสุดที่เคยทำไว้30บาทครับ29บาท50ตังค์30บาทและ30บาทเนี่ยต้านตัวบนอีกเกิน35บาทไกลมากนะครับทูครับผมว่าทูเนี่ยนะครับมันแต่ปริมาณการซื้อขายมันบางเหลือเกิน นะครับ12บาท50ตังค์นะเป็นแนวต้านนะครับ อมตะ ยังกลับยากนะยังกลับยากยังกลับขึ้นไป20บาทยังค่อนข้างลำบากอยู่นะครับในขณะที่ตัว global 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 นะ global ราคายืนทรงตรงตัวครับ7บาทนะยังไม่สามารถทะลุผ่านระดับ ตอนนี้6บาท75ฮะแนวต้านที่ระดับ7บาท50ตังค์ จะเป็นแนวต้านอยู่นะครับ ตัว แคลคอมตัวมันจะ PG ไปแล้วไทออยปูนใหญ่ ขอดูปูนใหญ่หน่อย นะปูนใหญ่ นะครับปูนใหญ่ SCC 160 บาทครับแต่ผมอยากเห็น170 บาทนะครับถ้าเราได้เห็น170 บาทเนี่ยปูนใหญ่จะดีมากครับ BDMS ครับ ไม่ได้พูดซะตั้งนาน นะ BDMS เนี่ย23 บาทจุดรับครับ นะฮะยังไม่สามารถทะลุผ่านระดับ23บาท40ขึ้นไปเล่น24 บาทได้เลย นะครับในขณะที่พูดถึงตัวนี้ก็คิดถึงมิ้น นะฮะมิ้น25บาท75อีกนะฮะ นะยังไม่สามารถทะลุผ่านระดับ26 บาทขึ้นไปได้ AOT อย่างนั้นต้องดู AOT AOT ยังไม่สามารถทะลุผ่าน38 บาทขึ้นไปได้เลย นะครับวันนี้ตลาดจะบางกว่าวันอื่นๆอีกนะฮะ OR เนี่ยฮะได้อะไรนะ ได้แบงค์นะได้แบงค์ นะ OR 12 บาทไม่รู้อยู่กลุ่มไหนจำไม่ได้นะ12บาท50ตังค์ต้องดู หนังสือพิมพ์นะหนังสือพิมพ์2บาท60ครับก็ค่อนข้างที่จะสูง นะครับในแง่ของตัว ฮะ สถานีครับคุณชอรออยู่ครับแล้วก็ ยังไม่มีใครรับเข้าในซูมเลยครับด้วยกรุณารับเข้าซูมทีโอเคมาละเอาละครับไปละคุณชอเชิญรอมานานละเชิญเอาว่าไปคุณชอเชิญ โอเคครับออกได้ละโอเคครับ